สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 18 กรกฎาคม เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ไม่หยุดแค่คูลิบาลีเชลซีรุกต่อเนื่องยื่นข้อเสนอกว่า 40 ล้านปอนด์ดีลกองหลัง เปแอสเชในครั้งนี้ โดยงานที่ทางสโมสรฟุตบอลเชลซีแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวยื่นข้อเสนอมูลค่ากว่า 40 ล้านปอนด์ให้กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงพิจารณาเพื่อจะคว้าตัวเพรนเนล คีเปเป้ร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างต่อเนื่องหลังจากพวกเขาเพิ่งจะซิลตัวคาริดูคูลิบาลีมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการโดยสิงห์บลูภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลนะฮะต้องเสีย2กองหลังสำคัญนะผมให้กับทางทีมใหญ่อย่างทางอันเดรสคิเตนเซนไปที่บาร์เซโลนาและก็อันโตนิโอ บรูดิเกอร์เข้าไปยังเรอัล มาดริดออกจากทีมไปพร้อมกันแบบฟรีเอเจนต์โดยพวกเขาเพิ่งจะเปิดตัวคูลิบาลีจากทางนาโปลีที่มีมูลค่าประมาณราว 34.2 ล้านปอนด์เป็นกองหลังเพียงแค่รายเดียวจนถึงเวลานี้ โดยการรายงานจากทาง Daily Mail ชี้นะว่าสิงห์ครามเชลซียื่นข้อเสนอมูลค่าราวประมาณ 40 ล้านปอนด์ให้เปแอสเชพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยโดยที่ชูคุนเด้สังกัดเซบีย่าเป็นเด็กหนึ่งในเป้าหมายในซัมเมอร์นี้แม้ปลายหลังเนี่ยจะถูกโยงกับทางบาร์เซโลนาในเวลาเดียวกันขณะที่คิบาเป้ยังได้รับความสนใจจากทางจูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งกัลโช่เซเรียอาอีกด้วยฐานี้คาดการณ์กันว่าเดอะบลูจะมีภาษีที่ดีที่สุดในการคว้าแข้งเปแอสเชรายนี้เมื่อทางทูเคิลเคยทำงานเป็นอดีตกุนซือของพวกเขาและเคยร่วมงานกับทางคิบาเป้มาแล้วเมื่อครั้งอดีตโดยนอกจากคูลิบาลีที่เพิ่งย้ายซบถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างเป็นทางการพวกเขาก็เพิ่งจะได้ตัวบราฮิมสเตอร์ลิงเสริมแนวรุกหลังจากปล่อยตัวโรเมลูลูกากูสู่อินเตอร์มิลานภายใต้สัญญายืมตัวซึ่งทีมของทูเคิลเองก็อยู่ระหว่างการทัวร์ปริสั้นที่ประเทศอเมริกาและเพิ่งจะเฉือนเอาชนะคลับอเมริกาไป 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาขณะที่ทางโปรแกรมนัดถัดไปของสิงห์สงครามเชลซีจะเป็นการดวลกับสโมสรชาร์ลอตในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์วันพฤหัสบดีที่ 11 กรกฎาคมเวลา 6:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้ ทูเคิลเชื่อมั่นว่าการ์เกอร์เป็นส่วนสำคัญของทางสิงห์นะ โดยทางโทมัสทูเคิลกุนซือทางเชลซียกย่องผลงานของคอนเนอร์การ์เกอร์ในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดพร้อมชี้สามารถเป็นส่วนสำคัญของทีมในฤดูกาลหน้าได้ซึ่งการ์เกอร์ทำผลงานได้ดีเยี่ยมนะฮะในฤดูกาลที่แล้วที่เชลซีนั้นปล่อยให้กระทางคริสตัลพาเลซยืมตัวไปใช้งานก่อนจะกลับมาร่วมปรีซั่นกับทีมในตอนนี้โดยเพิ่งจะลงสนามพาทีมชนะครับอเมริกาไป 2-1 ในเกมอุ่นเครื่องช่วงเช้าวันที่ผ่านมาซึ่งทูเคิลได้กล่าวนะว่าคอนเนอร์ฝึกซ้อมระดับที่สูงมากคุณเองก็เห็นนะว่าการตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ทีมปล่อยตัวเขายืมไปให้กับทางเล่นที่อื่นก่อนเขามีก้าวสำคัญในการพัฒนาที่พาเรตนะและกลายเป็นหนึ่งในนักเตะในชาติอังกฤษในครั้งนี้ มันเป็นเกมที่ดีสำหรับเขาที่เริ่มต้นได้ดีเป็นอย่างมาก ตอนนี้มันสำคัญที่เขาจะต้องคุ้นเคยกับปรัชญาการเล่นของเรา การเข้าใจจังหวะในการเคลื่อนที่ว่าควรจะไม่ไปตอนไหน หรือไปตอนไหน และความขยันของเขาช่างน่าทึ่งเหลือเกิน เขาสามารถกลายเป็นส่วนสำคัญของทีมของเราได้เลยนะ ในครั้งนี้ สิงห์คุยกับค้อนราบลื่น ปล่อยโปรยาบินกลับลอนดอนในครั้งนี้ โดยการที่อาร์มันโด โปรยาศูนย์หน้าทีมชาติอัลเบเนีย ออกจากแคมป์เก็บตัวของ chelsea ที่อเมริกา เดินทางกลับอังกฤษแล้ว เพื่อจัดการเรื่องการย้ายสู่ทีมเวสต์แฮม เดิมทีโปรยาไม่มีชื่ออยู่ในทีม chelsea ชุดปรีซีซั่นทัวร์ที่อเมริกา เพราะโทมัสทูเคิลเปิดทางให้ดำเนินการย้ายทีมให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย แต่เมื่อไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทางเวสต์แฮมได้นะศูนย์หน้าอัลเบเนียจึงเดินทางไป US พร้อมกับนักเตะใหม่บราฮิมสเตอร์ลิงโดยทาง BBC สื่ออังกฤษรายงานข่าวนะว่า chelsea ต้องปล่อยให้โปรยาออกจากแคมป์และก็เดินทางกลับอังกฤษก่อนกำหนด เพราะตอนนี้การเจรจากับทางเวสต์แฮมใกล้ที่จะบรรลุลงเต็มที่แล้ว จึงอนุญาตให้นักเตะกลับมาดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ ทั้งการคุยสัญญาส่วนตัว และการตรวจร่างกายสำหรับทางโบย่าที่ยิงไปทั้งสิ้น 9 ประตูจากทั้งหมด 38 เกมกับทางเซาท์แฮมป์ตันในสัญญายืมตัวในฤดูกาลที่แล้ว กลายเป็นเป้าหมายหลักของเดวิดมอยผู้จัดการทีมเวสต์แฮมที่ไม่สามารถตกลงค่าตัวจันลุยกาสกามาก้าศูนย์หน้าทีมชาติอิตาลีกับทางซาซูโอโรได้ในครั้งนี้ แอบส่องตลาดนักเตะ chelsea พร้อมแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วหรือยัง โดย chelsea กำลังเริ่มต้นยุคการบริหารใหม่ หลังมีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของทีมจากทางโรมันอาบราโมวิชมหาเศรษฐีชาวรัสเซียเข้าสู่การบริหารของเจ้าของคนใหม่อย่างทางช็อตโบดีนักธุรกิจสัญชาติอเมริกันวัย 47 ปีทำให้เกิดข้อสงสัยสำหรับแฟนบอลว่าเจ้าของคนใหม่คนนี้จะมีงบประมาณให้ใช้ในการเสริมทัพนักเตะเพื่อจะพัฒนาความแข็งแกร่งได้มากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมายิ่งพอตลาดนักเตะเปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วหลายทีมก็เปิดตัวนักเตะหน้าใหม่กันอย่างต่อเนื่องแต่ chelsea ของทางท็อตโบลีที่เสียนักเตะไปแล้วหลายคนกลับยังไม่สามารถดึงนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมได้เลยจนเกิดข้อสงสัยถึงความพร้อมของเจ้าของทีมคนใหม่มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่สุดท้ายแล้วจนถึงตอนนี้ chelsea ก็ปิดดีลคว้านักเตะหน้าใหม่มาเสริมทีมได้ถึง2คนแล้วส่วนจะเป็นใครกันบ้างนั้นมาดูกันได้เลย เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันบราฮิมสเตอร์ลิง โดยบราฮิมสเตอร์ลิงปีกจรวดทีมชาติอังกฤษวัย 27 ปีย้ายจากทีมแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีม chelsea กลายเป็นแข้งดาวดังคนเด่นในยุคแรกของท็อตโบลี เรียกได้ว่าถือว่าเป็นเรื่องน่าแปลกใจไม่ใช่น้อยที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมยื่นอาวุธให้กับคู่แข่งแบบนี้แต่เหตุผลส่วนหนึ่งนอกจากการปรับสมดุลทางการเงินของสโมสรแล้วการมาของฮาแลนด์ก็ทำให้ตำแหน่งในทีมเริ่มไม่มั่นคงและตัวของบราฮีมสเตอร์ลิงเองก็คงจะต้องการจะลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอเพื่อติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลโลกซึ่งการย้ายทีมในครั้งนี้จึงได้ประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่ายโดยเฉพาะ chelsea ได้อาวุธหนักมาเสริมทัพเกมรุกให้น่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีกแถมราคาค่าตัวก็ไม่แพงเลยนะถ้าเทียบกับตลาดนักเตะในปัจจุบันโดยราฮีมสเตอร์ลิงนอกจากจะเล่นเป็นตัวรุกได้ทั้งสองข้างแล้วยังสามารถเล่นตำแหน่งกองหน้าตัวหลอกหรือว่าชอบเรียกกันว่า false nine ได้ดีซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับแผนการเล่นของโทมัสทูเคิลทำให้กลายเป็นกำลังสำคัญอย่างไม่ต้องสงสัยในครั้งนี้ ต่อมาคนที่2ก็จะเป็นคาริดูคูลิบาลีโดยคาริดูเนี่ยกองหลังทีมชาติเซเนกัล วัย 31 ปีของนาโปลีเป็นนักเตะที่ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในกองหลังดีที่สุดในโลกในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นกำลังสำคัญช่วยให้นาโปลีสามารถขึ้นมาเบียดลุ้นแชมป์ได้แต่ด้วยจังหวะเวลาและก็เหตุผลหลายอย่างมันคงถึงเวลาแล้วที่ทางคาริดูคูลิบาลีต้องก้าวไปสู่ทีมที่มีขนาดใหญ่กว่าสุดท้ายก็เป็น chelsea ที่คว้าตัวมาร่วมทีมได้สำเร็จด้วยค่าตัวประมาณ 34 ล้านปอนด์คาริดูคูลิบาลีจะเข้ามาเป็นกำลังหลักในเกมรับของทีม รวมกับตัวเก๋าอย่างทางจิเอโกซิวาทันทีเนื่องจาก chelsea ก็เพิ่งจะเสียกองหลังออกไปพร้อมกันถึง2คนนับว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ฉลาดตรงจุดและยังช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมได้มากขึ้นไปอีกด้วยซึ่ง chelsea เนี่ยจัดเป็นทีมที่มีโอกาสในการลุ้นเบียดแย่งแชมป์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ Liverpool ได้มากที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมาและก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเข้าชิง2ถ้วยในประเทศบอลยุโรปก็เข้ารอบลึกก่อนจะพลาดไปอย่างน่าเสียดายส่วนผลงานในลีกส่วนหนึ่งที่ทำให้คะแนนดูห่างเหินกันมากนั้นเกิดจากปัญหาภายนอกที่เข้ามารุมเร้าอย่างไม่หยุดหย่อนทำให้ทีมเสียสมาธิและก็มีช่วงฟอร์มหลุดยาวจนยากที่จะกลับมาเล่นไล่ทันส่วนในฤดูกาลที่จะถึงนี้ chelsea มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นหลายอย่างในสโมสรก็กำลังเร่งเข้าที่เข้าทางแม้ว่าจะเสียนักเตะ แกนหลักออกไปหลายคนแต่การได้นักเตะหน้าใหม่อย่างทางบราฮิมสเตอร์ลิงคาริดูคูลิบาลีรวมไปถึงการได้ดาวรุ่งอย่างทางคอนเนอร์การ์เกอร์กลับมาช่วยทีมทำให้ความแข็งแกร่งของทีมไม่ได้ลดลงไปเลยบางทีอาจจะเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำไปตอนนี้ตลาดนักเตะยังไม่ปิดตัวลงนะฮะจึงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะมีนักเตะเข้ามาเสริมทีมอีกหรือไม่แต่จนถึงตอนนี้ขุมกำลังที่มีก็สามารถมั่นใจได้เลยว่า chelsea พร้อมแล้วที่จะแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองให้ได้อีกครั้งในครั้งนี้ และข่าว chelsea วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ